สวัสดีค่ะ ติ๊กพีชานะคะ พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะพาทุกคนไปขมวดเรื่องของกระแสในวงการฟุตบอลค่ะข่าวแรกวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับเยอร์เกนคล็อปด้วยนะคะ ที่สามารถกวาดรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมไปได้ถึง 2 รางวัลด้วยกันค่ะ ปีนี้นะคะเหมา 2 รางวัลเลยนะคะ ก็เป็นผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของ PremierLeague รางวัลแรกนะคะ ส่วนรางวัลที่ 2 เป็นรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมของสมาคมผู้จัดการทีมอาชีพค่ะ ในงานรับรางวัลของผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมนะคะ ที่เยอร์เกนคล็อปขึ้นไปรับรางวัลค่ะ มันก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมานะคะ ก็เป็นการเปิดเผยค่ะคำพูดที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะคะที่มีการพูดกับเยอร์เกนคล็อปในการรับรางวัลนี้ค่ะ โดยเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะคะได้มีการแซวเยอร์เกนคล็อปว่านี่คือความเจ็บปวดอย่างแท้จริงค่ะ นอกจากนี้นะคะเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันยังได้ยกย่องเยอร์เกนคล็อปด้วยค่ะว่าเยอร์เกนคล็อปเป็นสุดยอดกุนซือของวงการลูกหนังค่ะ หลังจากที่ทางเรือใบ ManchesterCity ได้คว้าตัวเออร์ลิงฮาแลนด์มาร่วมทีมเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ล่าสุดมันก็มีการเปิดเผยภาพเออร์ลิงฮาแลนด์ในขณะที่ landing นะคะ โดยเขานั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวค่ะ มาเพื่อที่จะพบผู้บริหารสูงสุดของทางเรือใบ ManchesterCity พร้อมกับเข้ารับการตรวจร่างกายเพื่อที่จะเข้าเป็นนักเตะของเรือใบ ManchesterCity อย่างทางการค่ะ ในช่วงของเมื่อวานนะคะมีดราม่าในเรื่องของที่ว่าสถานีโทรทัศน์ชื่อดังอย่าง BBC ค่ะได้มีการขึ้นข้อความในขณะที่นักข่าวกำลังอ่านข่าวเรื่องของเทนนิสนะคะมีใจความว่า ManchesterUnited กากหรือห่วยค่ะ ล่าสุดนะคะทางด้านของ BBC ค่ะก็ได้มีการออกมาขอโทษเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับข่าวที่ติ๊งนำมาเสนอในวันนี้ติ๊งหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลกันอย่างครบถ้วนนะคะแล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าฝากติดตาม Asia Bookie Live Thailand ในทุกๆช่องทางด้วยนะคะสำหรับวันนี้ติ๊งต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย